และนี่คือเปิดเผยเล่มรายงานที่อยู่ข้างในนะคะ ว่าจะบอกอะไรเราได้บ้าง มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด หน้านะคะ เอ่อ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไล่ลงมาหน้าแรกก็จะเป็นประวัติของคุณลูกค้าค่ะ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ อีเมล วันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นลูกค้าที่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่า KruHong ก็ขออนุญาตเขามาแล้วนะคะ อ่าเข้ามาถึงหน้าที่สามหน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นบทนำเกริ่นว่าลายนิ้วมือเนี่ยเกี่ยวข้องกับสมองยังไงบ้าง แล้วก็เป็นคู่มือในการอ่านเล่มนะคะ ว่าวิธีการใช้เล่มรายงานเล่มนี้จะบอกอะไรเราได้บ้าง อันเนี้ย ที เอฟ อาร์ ซี แปลว่าอะไร ATD แปลว่าอะไร เป็นศัพท์เทคนิคทั้งหลายที่คุณจะได้รู้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยจะมีนักวิเคราะห์อ่านให้คุณฟังอยู่แล้ว ก็จะทำเรื่องยากให้เป็นง่ายขึ้น ในแพ็กเกจก็จะแถมนักวิเคราะห์พร้อมกับเล่มรายงานอยู่แล้วนะคะ มาหน้าต่อมาค่ะ จะเป็นประวัติในการสแกนลายนิ้วมือค่ะนะคะ ว่าเริ่มตั้งแต่ปีพศไหน ใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าสมองค่ะ คือการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยนึกภาพหัวหอมนะคะ เหมือนเราเนี่ยปอกหัวหอมใช่ไหมคะ เราปอกออกมาเรื่อยๆ ปอกออกมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอแบบค่อยๆบางลง บางลง เหมือนเราค่อยๆค้นหาตัวเองให้เจอ จนกระทั่งเราเจอความเป็นตัวเรา เป็นตัวตนที่แท้จริง จนกระทั่งเราเนี่ยเจอแกนของมันที่แท้จริง เริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะพูดเกี่ยวกับสมองซ้ายกับสมองขวาว่ามีความแตกต่างกันยังไงได้บ้าง สมองซ้ายคือเรื่องเกี่ยวกับตรรกะคณิตศาสตร์ ลอจิก ความคิดที่เป็นระบบระเบียบ แต่สมองขวาเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์มิติสัมพันธ์นะคะ คราวนี้ก็จะมาดูเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าอย่างน้องท่านนี้นะคะ ก็จะมีสมองซ้ายกับสมองขวาค่อนข้าง balance มากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องเนี่ยคิดเป็นภาพน้องก็จะคิดเป็นภาพหลายๆอย่างคิดเป็นภาพไม่พอน้องจะวางแผนด้วย ว่าถ้าเกิดภาพอยากได้ภาพนี้จะต้องวางแผนยังไงได้บ้าง หน้าต่อมาค่ะจะเป็นภาพรวมของสมองของน้องเขาทั้งหมดเลยนะคะ เอ่อด้านล่างนะคะที่จะเป็นซ้ายมือตรงนี้นะคะ ซ้ายมือของท่านตรงนี้นะคะ จะเป็นใจค่ะ ด้านบนจะเป็นความคิด น้องคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความใจนำสูงมาก จะเห็นได้ว่าใจนำกว่าความคิด แปลว่าเป็นเด็กที่ถ้ามีเป้าหมายมีความฝันเนี่ยจะมุ่งมั่นทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบลงมือทำเลย เพราะว่าใจนำอยากให้สำเร็จเร็วๆ พร้อมกับเนี่ยค่ะ ช่องทางในการเรียนรู้ของน้องนะคะ น้องมีสามอ่าจริงๆ เอามาดูก่อนช่องทางในการเรียนรู้จริงๆ มีทั้งหมด สาม ช่องทางค่ะ บางคนเนี่ยเรียนรู้จากการลงมือทำเขาเรียกว่า learn by doing บางคนนะคะเรียนรู้จากการมองเห็นค่ะ เรียกว่าการมองเอ่อเรียนรู้จากการอ่านหนังสือหรือการช่างสังเกต บางคนเรียนรู้จากการฟัง น้องท่านนี้นะคะ เป็นคนที่เรียนรู้จากการมองเห็น เป็นเด็กช่างสังเกต และเป็นคนที่เรียนรู้จากการฟังให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสื่อสารกับน้องเนี่ยน้องจะเป็นคนที่หูไวมากๆนะคะ แล้วก็สมมติได้ยินอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแรงบันดาลใจการฟังเนี่ยน้องจะ take action ลงมือทำอย่างรวดเร็ว เพราะน้องเป็นคนใจนำและเป็นคนช่างสังเกตเรียนรู้อะไรครูพักลักจำมอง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 ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้ว นะคะ คราวนี้เรามาดูหน้าต่อไป หน้านี้เป็นไฮไลท์ ของการอ่านเล่มรายงานทั้งหมดค่ะ เพราะว่านักวิเคราะห์เก่งๆ อ่านเพียงหน้าเดียวทะลุปุโปร่งหมดเลยเห็นทุกอย่าง ทั้ง character จุดเด่น สิ่งที่ต้องส่งเสริมทั้งหมดค่ะ นะคะอ่าก็จะพูดถึงสมองตั้งแต่นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อย มือซ้ายเท่ากับสมองขวา มือขวาเท่ากับสมองซ้ายค่ะ นิ้วโป้งจะพูดถึงบุคลิกภาพนะคะ ดับเบิลยู ดี ตรงนี้นะคะ จะพูดถึงบุคลิกภาพ แล้วก็จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ด้วย ส่วนนิ้วชี้ตรงนี้จะเป็นเรื่องของความคิดนะคะ ลายน้องเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเรื่องของลายนิ้วมือ น้องคนนี้โอ้โห มีลายพิเศษเยอะมากเลยเนาะ เป็นเด็กที่รอบรู้อะค่ะ เอ่อถ้าลาย ดับเบิลยู ดี คิดได้ดีกว่าคนอื่นถึงสองเท่า ทำอะไรเป็นคนลงมือทำจริงจัง รู้อะไรต้องรู้ให้ลึก แล้วก็เรียนรู้ค่อนข้างเร็วนะคะ หงดูยังไง อันนี้คือมาจากประสบการณ์ คือหนึ่งดูที่ลายนิ้วมือ สองดูที่ตัวเปอร์เซ็นต์ และจะมีสูตรการวิเคราะห์ไขว้ด้วยนะคะ แล้วก็น้องเป็นคนที่เรียนรู้จากการใช้ภาษาการฟังได้ดีที่สุด และการมองได้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าการลงมือทำเนี่ย ก็คือเป็นคนที่ต้องรู้ลึกๆก่อนถึงจะเป็นคนที่ take action เลยเช่นกัน นะคะ โอเค อันนี้ก็จะบอกหมดเลยค่ะว่าน้องมีความสามารถพรสวรรค์อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรี อยู่อันดับที่เท่าไหร่ กีฬานะคะ อันดับที่เท่าไหร่ กล้ามเนื้อมัดเล็กคือตรงนี้นะคะ นิ้วมือคือพวกงานหัตถการ การเขียนลายนิ้วมือ ลายมือนะคะ งานศิลปะพวกนี้อยู่ในกล้ามเนื้อมัดเล็กทั้งหมด มีคะแนนที่เท่าไหร่ และการบริหารจัดการความเป็นผู้นำของน้อง ความคิดที่เป็นตรรกะและลอจิกการวางแผน พอดีเห็นเปอร์เซ็นต์น้อยก็จริงแต่น้องมีลายพิเศษ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นที่ว่างมาก เด็กคนนี้นะคะ จะเก่งหรือไม่เก่งขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในชีวิตบอกเลย เพราะลายนี้คือลายอาร์คนะคะ คือถ้าเกิดประสบการณ์เยอะต่อสู้แบบลุยๆ น้องคนนี้จะเก่งมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงแบบไข่ในหินนะคะ น้องคนนี้ก็จะทำอะไรไม่เป็นเลย นะคะ ชอบสะสมเรียนรู้จากการอาศัยประสบการณ์ค่ะ เช่นสมมุติว่าเราพาน้องไปเที่ยว น้องก็จะบอกว่าอยากไปเที่ยวด้วยตัวเอง อยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง อันนั้นนะน้องจะรู้สึกถูกใจมากกว่าเราพาไปกับทัวร์เรียนแบบผิวๆนะคะ อันนี้เป็นวิเคราะห์แค่เบื้องต้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้การวิเคราะห์จริงๆเราใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ อันนี้หงแค่เปิดให้เห็นเฉยๆว่าในเล่มในงานประกอบอะไรได้บ้าง และรายละเอียดของการพัฒนา ตัวน้องคำแนะนำแต่ละช่องทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความเป็นผู้นำด้านของตรรกะและเหตุผลจินตนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กคือตรงนี้นะคะ การเขียนหนังสือภาพศิลปะ หรือถ้าเกิดเป็นเด็กก็คือการเล่นของเล่นแนวมอนเตสซอรี่นะคะ ที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กการปั้นงานหัตถการทั้งหลาย กีฬาเป็นแรงกิ้งเป็นอันดับศักยภาพด้วยและเป็นลายนี้พัฒนายังไงได้บ้างอย่างละเอียดเลย ภาษาและดนตรีค่ะ และการสังเกตผ่านธรรมชาติและศิลปะ ที เอฟ อาร์ ซี บอกอะไรน้องคนนี้บอกอะไรเราได้บ้าง ย่อมาจาก Total Fingerprint เขาค่ะ คือความสามารถในการเรียนรู้ที่มีมาตั้งแต่เกิด น้องท่านนี้นะคะมีค่อนข้างโอเคเลย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แต่สิ่งที่สำคัญน้องมี สอง เอ็กซ์ ด้วย สอง เอ็กซ์ เนี่ย x เท่ากับ ศูนย์ ถึง infinity ถ้าเราเรียนสมการตอนเด็กแปลว่าอะไร แปลว่าเด็กคนนี้ถูกใส่เนี่ยคือ infinity เลย คือเรียนรู้ได้หลายอย่าง เรียนรู้ได้หลายช่องทาง และเป็นคนที่ต้องรู้ลึกรู้จริง เวลาที่น้องสนใจเรื่องอะไรเนี่ย จะอยู่กับมันแบบขอโทษนะคะ คือแบบลืมกินลืมนอน ชอบมาก ศึกษาหาความรู้ อยากรู้มากกว่านี้นะคะ ใฝ่รู้ ถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนก็มักจะอยู่ในห้องสมุด ถ้าสมัยนี้ก็น่าจะอยู่ใน Google ได้ทั้งวันนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ อันนี้คือตะกี้เป็นเรื่องของความจุละ ว่าน้องสามารถสมองสมองสามารถจุได้เท่าไหร่ เรียกว่า ที เอฟ อาร์ ซี หน้านี้พูดถึง ATD ค่ะ ก็คือเป็นค่าความเฉียบไวของสมองที่เราจะใช้ไม้วัด ATD ในการวัด อ่า น้องค่อนข้างที่จะหัวไวนะคะ จนถึงปานกลางก็คือเรียนรู้เร็ว แต่ก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปจนทำให้น้องเป็นสมาธิสั้นหรือว่าเสียสมาธิได้ง่าย คือค่อนข้างกลางๆนะคะ คะแนนก็ออกมาดีมากๆ เออ โอเค อุ๊ย ขออภัยค่ะ พอดีว่ากดเร็วไปนิดนึง ขอโทษนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าที่ ATD อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเปิดคร่าวๆให้ดูก่อนนะคะ ATD นะคะ โอเค มาที่หน้านี้ค่ะ อันนี้จะบอกอะไรเราได้อีก บอกเกี่ยวกับ อี คิว อี คิว คืออารมณ์ความรู้สึก ไอ คิว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เอ คิว การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และ ซี คิว ความคิดสร้างสรรค์ มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็จะบอกรายละเอียดและความหมายของมันทั้งหมด แล้วก็จะผ่านสัตว์ ห้า ประเภท เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเลี้ยงลูกแบบไหนอยู่นะคะ หรือว่าเราเป็นคนแบบไหน เป็นเหยี่ยว มุ่งมั่นไปที่เป้าหมาย มองแต่ภาพรวม หรือเป็นนกพิละ เป็นนกยูงนะคะ ที่ชอบลำแพนหาง เสียงปรบมือคือกำลังใจ ชอบคำชื่นชม เวลาลำแพนหางโดดเด่นนะคะ ชอบทำงานเป็นทีมนะคะ เพราะว่านกยูงจะอยู่เป็นฝูงนะคะ หรือนกพิราบนะคะ ที่แบบว่าพูดกับเขาดีๆ คุยกับเขาดีๆ เขาก็จะสามารถที่จะส่งสารให้เราได้ หรือเป็นลิงที่คิดนอกกรอบ หรือเป็นนกฮูกที่ต้องแบบใฝ่รู้ตลอดเวลา นกฮูกเนี่ยจัดว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากๆ เพราะว่านิ่งๆ แต่เก็บความรู้ไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นวิธีการในการสื่อสารค่ะ ว่าวันนี้เราจะคุยกับลูกที่เป็นเหยี่ยวยังไงได้บ้าง นกพิราบ นกยูง นกฮูก และลิงยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ เป็นรูปแบบสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นประมวลความคิด ถ้าเด็กที่เป็นรูปแบบสร้างแรงบันดาลใจแน่นอนค่ะ ต้องคอย motivate ต้องคอยแบบใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือถ้าเกิดเป็นแนวแนวแบบความคิดนะคะ น้องอาจจะเก็บไปพิจารณาเอาเอง คิดเอาเอง หรือว่าวางแผนเอาเองนะคะ เราก็จะรู้เข้าใจลูกเรามากขึ้น ความสัมพันธ์เราดีขึ้น หรือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่คุณก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ จะทำให้คือพวกเนี้ยพอเหมือนเหมือนหัวหอมใช่ไหมคะ พอปอกไปแล้วจนจนคอของมัน คุณก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว character คุณแบบเนี้ยเหมาะกับอาชีพอะไรนะคะ แล้วก็จะบอกเกี่ยวกับลายต่างๆ ว่าจุดเด่นคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ต้องพัฒนาและข้อควรระวังนะคะ แต่ละลายที่โดดเด่นเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องทางในการเรียนรู้ อันนี้จะมาแกะเรื่องของอาชีพละ บางคนเรียนรู้จากการมองแน่นอนค่ะ เป็นพวกอะไรบ้างคะ อย่างอาจารย์เฉลิมชัยศิลปะวอลต์ดิสนีย์เอาหนูดำๆมาเป็นมิกกี้เมาส์พวกนี้คือพวกการมองสูง หรือพวกนักพิสูจน์อักษรที่ตรวจเเวลาคนที่ออกหนังสือเล่มหนึ่งก็จะมานั่งตรวจอักษรว่าอันนี้ผิดหรือเปล่านะคะ หรืออาชีพเกี่ยวกับพวกทนายความนะคะ การเช็คเอกสารทั้งหลาย หรือถ้าเกิดการฟังก็จะเหมาะกับพวกนักจิตวิทยาโค้ชเทรนเนอร์ฟังคนแล้วเข้าใจ ฟังคนแล้วเข้าใจคำถามอย่างชัดเจน หรือเป็นพวกการลงมือทำก็อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ชอบทดลอง learn by doing หรือเป็นคนที่แบบเป็นไกด์นำเที่ยวที่ชอบออกไปข้างนอก อยู่กับที่ไม่ได้ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะบอกละเอียดมากๆนะคะ เล่มนี้ ถ้าเป็นการมองจะมองเป็นภาพหรือมองเป็นตัวอักษรเด่นกว่ากัน ถ้าเป็นหูคือภาษาหรือว่าดนตรีเด่นกว่ากัน และถ้าเป็นการลงมือทำนะคะ เป็นเรื่องของกีฬา หรือว่าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก พวกงานหัตถการ ศิลปะ พวกนี้อันไหนเด่นกว่ากันนะคะ แล้วจะบอกเป็นคนค่ะ ถึง สี่ ประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์นะคะ แม่ชีเทเรซา ริชาร์ด แบรนสัน หรือว่าคานธีนะคะ ซึ่ง สี่ ประเภท คน สี่ ประเภทนี้จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่มีความแตกต่างกันด้วย คุณก็จะเห็นตัวคุณเองชัดมากขึ้นสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าริชาร์ด แบรนสันนี่พวกเจ้าพ่อโปรเจกต์ทำอะไรได้หลายอย่าง สนใจได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานแบบมีความสุขนะคะ เหมือนริชาร์ด แบรนสันเป็นนะคะ เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์ทั้งหลายคิดได้ดีกว่าคนทั่วไปถึงสองเท่า อย่างเงี้ยก็จะทำให้คุณไปศึกษาประวัติริชาร์ดแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นพรสวรรค์แปดด้าน หรือเรียกว่าพหุปัญญาทั้งแปดด้าน จนออกมาเป็นอาชีพถ้าหงจะวิเคราะห์เด็กคนนี้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง อันดับหนึ่งของน้องคือเป็นเรื่องของ naturalistic เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ น้องจะถนัดอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติ น้องจะเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆมากๆ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ เช่นสมมติทำอาหารยังไง ตั้งกล้องยังไง เอ่อ จะอัดวิดีโอยังไง ตัดต่อยังไง อะไรที่แบบเกี่ยวกับเป็นเรื่องของเทคนิคที่เกิดมาจากแบบเขาเรียกว่าสัญชาตญาณบอกอะว่าเออมันควรต้องทำแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ เป็นพวกวิชาชีพเยอะมาก ภาษาเด่นนะคะ อันดับสองเลยนะคะ เรียนรู้ภาษาเร็ว เก็ตเร็ว เข้าใจคำถามเร็ว แล้วก็ตอบได้รวดเร็วมากๆ อันดับสาม มนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ เป็นคนที่ชอบทำงานกับผู้คนนะคะ ถ้าทำงานคนเดียวอาจจะเหงาได้นะคะ โอเค เจาะแจะเราได้ตังค์นะคะ โอเค อันดับสี่นะคะ ก็คือเป็น เป็นพวกดนตรีสูงนะคะ น้องเนี่ยก็ชอบฟังเพลง enjoy กับ music เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้าง เกี่ยวข้องกับเวลาที่น้องชอบฟังเสียงคนเนี่ย น้องก็จะไวมาก ก็จะรู้ว่า เออ พี่ครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้เสียงพี่ไม่มีพลังอะไรเงี้ย เขาก็จะเร็วมากกับน้ำเสียงของผู้คนนะคะ ประมาณนี้ก็จะออกมาเป็นอาชีพที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็จะเป็นคำบรรยายในแต่ละช่องทางค่ะว่าภาษาเด่นอาชีพอะไรบ้าง logic เด่นอาชีพอะไรบ้าง กีฬาเด่นอาชีพอะไรบ้าง จะจัดเป็น ranking ให้เลยนะคะว่าคุณควรทำอะไรนะคะถึงจะประสบความสำเร็จทำน้อยแต่ได้มาก ตามหาตัวเองให้เจอนะคะคุณจะได้เจออิสรภาพที่แท้จริง แล้วก็อันที่สองคือ peaceful in mind ความสงบสุขที่จิตใจว่าเฮ้ยเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หน้าที่เราคืออันเนี้ยทำแล้วช่วยคนได้ทำแล้วสร้างรายได้ทำแล้วก็เหมือนไม่ได้ทำงานเป็นสิ่งที่เรารัก และหน้าสุดท้ายจะวิเคราะห์ประเภทสายงานและอาชีพละนะคะก็จะบอกอาชีพทั้งหมดทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษารัฐศาสตร์การบริหารสังคมและจิตวิทยาการเงินกีฬาพวกนี้ทั้งหมดนะคะว่าคุณเนี่ยเด่นอะไรบ้างถ้าดาวเยอะแปลว่าโดดเด่นถ้าดาวน้อยนะคะแปลว่าต้องส่งเสริมนะคะนักวิเคราะห์ก็จะเตือนไปเช่นกันและหน้าสุดท้ายก็จะเป็นหน้าสรุปทั้งหมดนะคะซึ่ง KruHong ก็จะบอกว่าพยายามเอามารีวิวทุกๆเดือนนะคะเพราะว่าเผื่อจะได้เห็นแนวทางเพราะว่าเด็กจะมีการเปลี่ยนทุกช่วงวัยมันยิ่งสแกนยิ่งเด็กยิ่งคุ้มค่ะหงบอกเลยเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของการเลือกโรงเรียนนะคะถ้าประโยชน์ของเด็กบุคลิกจุดเด่นพัฒนาการและอาชีพตอนเลือกอะไรนะเลือกคณะในมหาวิทยาลัยและเลือกอาชีพตอนเรียนจบด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะถ้าวันนี้คุณยังตามหาไม่เจอหงบอกเลยค่ะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตหงแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะโอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีเล่มรายงานแบบนี้เป็นของตัวเองพร้อมนักวิเคราะห์บรรยายแล้วก็อ่านอธิบายแบบง่ายๆให้คุณฟังนะคะสามารถบอกได้เลยว่าสนใจอยากมีเล่มรายงานนะคะแล้วก็ทิ้ง ทิ้งอะไรนะไปใส่ไว้ใน Line Oa นะคะ at sign นะคะ Brainergy ได้เลยค่ะพิมพ์ตามนี้เลยตามนี้เลยที่เห็นนะคะ B R A I N E R G Y ค่ะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้รายละเอียดทั้งหมดค่ะ